สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Cuphead กันต่อนะฮะ หลังจากที่เราผ่านไปทั้งหมด 5 ตอนด้วยกัน แล้วก็ part ที่แล้วเนี่ยคือตะลุยบอสไปเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบสบายสบายสักนิดนึงมั้ง น่าจะสบายแหละเพราะว่า มันไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วป่ะตอนนี้ นอกจาก museum ตรงนี้อันที่ 3 เป็นด่านที่ 3 เดี๋ยวเราดูกันว่าจะได้ skill อะไรพิเศษหรือเปล่า มาเลย parry ไป เอ้ย เด้งไป โอ้โห โอ้โห นี่ไง ยากแล้ว ด่านฝึก parry ชั้นดี ต้องมาฝึกที่นี่ ชึบ เอ๊ะ นี่ไง เกือบไปแล้ว ชึบ ตีเข้าไป เฮ้ย ตัวใหญ่ แยกร่างได้อีก แล้วก็ตีเข้าไป นี่ไง เฮ้ย รอบนี้น่าจะยากนะเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ใจเย็นพี่ ค่อยๆคุยกัน ไหนอีก ตัวอย่างใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ทัน โอ้ เพิ่งเข้าเฟส 3 ด้วย เฮ้ย โอ้โห มาเยอะมากเลย นี่ไง มาเยอะ มาเยอะกันใช่ไหม เฮ้ย โอ้ พี่ตีเข้าไป นี่ อีกรอบนึง แล้วก็ตีอีก มา เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน ชึบ ชึบ โอ้ย รอบนี้มา 3 ตัว ชึบ นี่ เรียบร้อย ได้ น่าจะได้ skill ultimate อันที่ 3 มาแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่มาช่วยเหลือฉันในวันนี้ และดูเหมือนว่าเจ้าวิญญาณพวกนั้นเนี่ยได้หายไปแล้วล่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะ และนี่คือพลังเวทมนต์อันสุดท้ายที่ฉันจะสามารถให้กับนายได้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปพักผ่อนแล้วล่ะ ขอบคุณมาก ขอให้โชคดี ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ที่ 3 skill ชื่อว่าอะไรนั้น ไปสำรวจกัน ไปสำรวจกัน skill นี้ 1 อันนี้ 2 นี่ทำให้ล่องหน อันที่ 3 คือ Giant Ghost มันเหมือนจะทำให้ อ๋อ มันจะทำให้เราโจมตีได้ แรงขึ้นนั่นเอง เก็บไว้ไหม หรือ Energy Beam นี่ใช้ ลองใช้ดูก่อนก็ได้เผื่อน่าจะได้ใช้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อว่า จะมีด่านอะไร ซึ่งเท่าที่สำรวจอะ มันเหมือนจะหมดแล้วนะ หมดแล้วล่ะ ก็ไปที่คาสิโนเลยละกัน อิงโห นรกของอิงเวล นี่ชื่อคาสิโนใช่ไหมเนี่ย เอ๋ อันนี้เป็นประตูล็อกอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าทางนี้คือ คาสิโนนั่นเอง King Dice และสิ่งที่นายพนันไว้มันจะสูญเปล่า และมีแค่ระดับธรรมดาด้วยนะ ไม่มีระดับ Simple ดูนี่สิ ดูเหมือนว่านายจะสามารถนำสัญญามาให้หมดแล้วล่ะ แต่ว่า นายเนี่ยทำให้ฉันต้องสูญเสียการพนันไปเรียบร้อยแล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างที่นายหมดนี้ทำไปทั้งหมดนี้ นายจะยังไม่สามารถเห็นหัวหน้าของฉันได้ เพราะเราจะต้องเล่นเกมกันสักเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไปเจอหัวหน้าฉันนะ เกมเล็กๆน้อยๆเหรอ เออ ให้ทำอะไรอะ โยนลูกเต๋าเหรอ ตีเข้าไป 1 เออเออ โอ้โห นี่มัน ค็อกเทลทั้งนั้นเลยนี่ จะอุ้ย ไม่อาการไม่ดีแล้วอาการไม่ดีโอ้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  ทีนี้ต้องดูตัว นี้ใช่ไหมเฮ้อ แรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ เฮ้ย โอ้โฮจะหลบน้ำยังไง เดี๋ยวนะขอดู mechanic ก่อน เรียบร้อย ต้องกำจัดทีละตัวก่อน โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ แล้วก็หลบ เพิ่งมาดูได้ตอนที่แบบเลือดเหลือ1แล้วอะ อย่าบอกนะว่าต้องรักษาเลือดไปแบบ จนจบอะ <chuckles> โอ้โฮยากเหมือนกันเนี่ย น็อกเอาต์ ชนะไปแล้วด่านที่1นั่นไงจริงด้วย มันเหมือนมันต้อง เรียงเลือดไปเรื่อยๆอะ ใช่ไหมจะอย่างงี้ อะเลื่อนไปทีละ1 <laughs> ดูซิมีอะไรด่านต่อไป
This match will get red hot.
เหรียญ
Here goes.
เหรียญจะทำอะไรเรานั้น ดูก่อนดูก่อน โอ้โอโอ้โอโอ้ มันก็เลื่อนไปทางซ้ายแล้วเราก็ต้องดูว่า มันจะหมุนยังไงนะ เฮ้ยโอเค ไม่ยาก นะ ทำอะไรได้ ตึ๊ดๆๆๆๆเฮ้ย อืม เหมือนจะเป็นวิญญาณทั่วไปแล้วก็ใช้พลังโจมตีได้อะไรประมาณเนี้ย เออไม่ยากไม่ยากไอ้ตัวนี้ไม่ยากเท่าไร น็อกเอาต์ชนะอีก1รอบหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Energy Beam เหมือนเดิม ไม่ก็เปลี่ยนเป็นล่องหนน่ะ คุณเคลียร์แล้ว แต่อยากได้เลือดเพิ่มอะขอหน่อยได้เปล่า3เหรอ อ๋อนี่ไงได้เลือดเพิ่มมาแล้วอีก1ก็เป็น2
This match will get red hot.
โอ้โฮ
And begin!
ดูแล้วโอ้โฮโอ้โฮ โอ้โอ้โอ้แล้วทำไมลืมดูล่ะ ลืมดูว่ามันจะเลื่อนไปถึงด้านหลังด้วยต้องสังเกตดีๆมีเจ้านก ชึบ เออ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  แล้วก็เป็นลูกเต๋า หลบก่อนหลบก่อน แล้วก็ลูกเต๋าอีก หลบหลบตีตีใกล้ๆตีใกล้ๆนี้แหละ ปึ๊บ ลูกสีฟ้าเหรอ หลบหลบ ต้องแบบ ต้องสติดีๆด้วยนะถ้าเกิดว่า นี่ไงยังไม่ทันขาดคำ <chuckles> อาเริ่มใหม่จริงด้วยโอ้โฮอันนี้ยาวเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกัน
This match will get red hot.
เอ๊ะเอ๋
It's on!
เป็นบุหรี่ด้วยการอ๋อต้องหลบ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 กระสุนกระสุน กระสุนวงจักรแล้วก็มันจะมาตรงนี้เฮ้ยหลบก่อน มันเหมือนประมาณว่าสุ่มไปเรื่อยๆอะถ้าดูจากสภาพแล้วอะ เออเฮ้ยลืมดู ลืมเลย ทีนี้มันปล่อยกระสุนวงจักรมาแล้ว แล้วเราก็หลบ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  แล้วมันก็ย้ายมาฝั่งนี้ หนีต่อ เฮ้บุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเยาวชน อย่าสูบนะมันทำลายสุขภาพ แล้วก็หนีไปด้าน ซ้าย โอ้ นี่น่าจะเป็นกระสุนวงจักรควันบุหรี่ เฮ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มันจะมาด้านนี้เราหนี หนีก่อน ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุด เรียบร้อยครับน็อกเอาต์ เอาเท้ามาขยี้บุหรี่ไปเรียบร้อย ทีนี้ก็ต้อง ลุ้นว่าเราจะทอยลูกเต๋าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกเต๋าโดนที่หัวใจก็คือจะได้เลือดเพิ่มมาประมาณนี้3 6ได้5ด่านที่5เห รอ
Here's a real high-class bout.
เจ้าตุ๊กเอ๊ยเจ้ากระต่าย เจ้าจะใช้ skill อะไร อื้อๆๆอื้อฮืออื้อฮือ อ๋อต้องสังเกตดีๆเออโอ้โฮอันนี้ก็ลืมสังเกตว่ามันจะลงมา ทีนี้เราก็ต้องหนีโอเค โอ้โอ ด้วยคือต้องสังเกตด้วยว่าข้างบนกับข้างล่างเนี้ย มันจะมีสัญลักษณ์ของไพ่อยู่แล้วก็ถ้าเป็นสีชมพูก็คือตีมันเหมือนเดิมนะประมาณนี้แล้วกันเนี้ยถ้าเราอยากได้เลือดใช่เปล่ามันจะอยู่ช่องที่4เพราะฉะนั้นน่ะ เหมือนกับว่าถ้าอยากได้เลือดนะ ประมาณว่ากด3ต้องตีให้ได้โดน3 3บวก1มันถึงเจอเลือดแต่ว่าถ้าลงช่องสีเขียว save ก็น่าจะหมายถึงว่าปลอดภัย และ start over น่าจะเป็นจุดที่จบที่สุดโอเคนั้นเราตีที่เลข3แล้วกัน มาเรามาแก้แค้นเจ้ากระต่ายกันต่อ รอบที่แล้วเราพลาด หลบ แล้วก็จังหวะนี้ เราดูสีชมพู แพรี่ไป จังหวะนั้นมันใช้กรงล้ออีกแล้วหลบออก สีชมพูลงมาตีแพรี่อย่างนี้ ชึบหลบ ขออันตินิดนึง เอ๊ะหันไปผิดทางไปเนี่ย โอเค หลบไป เราดูต่อสีชมพูอยู่ตรงนี้ ตี บอกแล้วว่ารอบนี้ต้องไม่พลาดเฮ้ยโอ้โหกดผิดอัน ชึบหลบไป อย่าพูดคำว่าไม่พลาดเดี๋ยวมันจะพลาดจริงๆ โอเค สีชมพูอยู่ตรงนั้นอ้าวตีเข้าไป ตีก่อนตีก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไม่ได้ตี นี่ชนะกระต่ายแล้วนะ เรามาลุ้นต่อว่าจะได้ลูกเต๋าอะไรแต่อย่างที่บอกนะเราจะตัดเป็นแค่บางช่วงเพราะว่าถ้าเกิดสุ่มซ้ำๆจะไม่ตัดลงมาละกันดีกว่า3เนาะเล็ง3จะได้เลือด เลข7จะเจอบอสตัวไหนนะเดี๋ยว
Good day for a
โอ้โอ
You're up.
อันนี้ยังไง อ๋อหลบอย่างนี้แล้วก็หลบอย่างนี้ โอ้ โอเค มันสามารถกระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วก็หลบได้ เฮ้อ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 อะไรเนี่ยอ๋อมันจะปล่อยลูกบอล โอเค ก็กระโดดขึ้นมาอย่างนี้ หรือเราจะหลบนี้ก็ได้เพื่อความปลอดภัย ใช้อันติไป วิ่ง เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าหลบไม่ดีอ่ะมันจะโดน damage เพราะฉะนั้นคือใช้แบบนี้ก็ได้จะดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ทีนี้มันจะมีลูกกลิ้งลงมา แล้วก็หลบ จากนั้นเฮ้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ต้องไวนิดนึงอ่ะ แล้วก็ลบ แล้วก็หลบงี้ ก็จะประมาณนี้แหละบอส ต้องดูว่าเราสุ่มแล้วจะไปเจอบอสตัวไหนบ้างดีกว่า นะ ต่อไปถ้าสุ่มได้3จะปลอดภัย จะได้พักนั้นถ้าจะพักนะ เออไม่ได้พัก <chuckles> ไปเจอบอสอีกแล้วอันนี้บอสด่านที่9
A great slam and then some.
โอ้โอ
Here goes.
เหมือนจะต้องจำอะ โอเคภาพจะเป็นอย่างงี้ อ๋อเก็ตแล้ว ฮึหลบก่อนหลบก่อน คือเหมือนเราต้องจำว่าเมื่อกี้ภาพมันมีอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆกดไปเรื่อยๆประมาณนี้สำหรับด่านนี้นะ ต่อมา ถ้าสุ่มได้3จะปลอดภัย ต้องลุ้นอะต้องลุ้นว่ามือจะนิ่งหรือเปล่า1 2 3โอเค ปลอดภัยแล้วนะ ถ้า2คือจบ1 2 2 จบ
This match will get red hot.
จบ
You're up.
อ้าวเจอบอสเหรอโอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮอุ๊ยยากเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเราต้อง โอ้โฮ ต้องดูที่สีชมพูอะเราต้องตี parry ให้ทัน
Good day for a swell battle.
อุ๊ยมาเลยมาเลยมาเลย โอเคโอ้โอ้โฮอุ๊ยอื้อฮือ ยากนะ คือ โอเค parry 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 อีกรอบหนึ่ง โอเคถ้ารู้ว่าไม่ไหว ใช้ ตัวนี้ตัวช่วยเราก็คือ ล่องหน โอกาสเดียวเท่านั้น อย่างงี้ โอเคโอ้โฮ มันยากอยู่นะ คือต้องเป็นคนที่แบบกะจังหวะ parry ดีๆอะ อย่างเงี้ย โอเค parry ดีๆนะ ชึบโอเคเฮ้ยอื้อฮืออื้อฮือ ชีวิตคือแบบ มีอยู่แค่เนี้ย อุ๊ โอเคโอเคโอเค แล้วก็ จังหวะนี้ ถ้ารู้ว่าไม่ไหว ให้ใช้ แยกร่าง เรียบร้อย โอ้โฮกว่าจะชนะยากอยู่นะด่านเนี้ย ต้องเป็นคนที่แบบ เล็งจังหวะในการ parry ทุกอย่างให้ดี นี่คือเวลาที่ใช้ไปทั้งหมดคือ5นาทีด้วยกัน ได้เกรดอะไรรอบนี้ B เอออย่างน้อยก็ได้ B อยู่ เย้ชนะแล้ว ก็เหลือแค่อันนี้น่าจะทางไปหาเจ้าปีศาจแล้วเนาะไปดีกว่าลุยณช่วงกาลครั้งหนึ่ง ที่อยู่ในนรก The Devil นั่นเอง เรามาดูกันว่าเจ้าปีศาจร้ายเราอยู่เปล่า Well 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 ดูเหมือนนายจะมาได้ไกลนะเนี่ย ไม่ใช่เพียงแต่ว่านายได้ทำในสิ่งที่ดีแต่นายกำจัดเจ้า King Dice ด้วย แต่ดูเหมือนว่านายเองเนี่ยจะได้ เก็บวิญญาณมาครบตามสัญญาของฉันแล้วใช่ไหมล่ะ นั้นนายสนใจจะเข้าร่วมทีมกับฉันหรือเปล่าโหนี่ชวนเป็นลูกน้องเลยเหรอ ตอบว่าอะไรดีอะ แต่ขึ้นชื่อว่าปีศาจอะเนาะก็ต้อง no ไว้ก่อนกดไม่ นายแกเนี่ยก็จะเหมือนกับพวกตัวอื่นๆนั่นแหละฉันจะสอนแกว่าการทำลายสัญญาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ้าวสู้กับปีศาจเลยเหรอรอบนี้ พร้อมไหมก็ต้องพร้อมแล้วแหละ เออว้าว อันนี้เป็นอะไรแมงมุม เฮ้ยโอ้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  โอ้ต้องดูดีๆนะ มีทั้ง มีตัวป่วนอยู่ข้างล่างด้วย อันนี้เอ้ยเออ มันตบมือถ้าเกิดเป็นหัวแพะขึ้นมา อันนี้อะไร โอ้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  โดนไปช็อตหนึ่ง ชึบ ทีนี้หัวมัง หัวงูเหรอ เออ ขอจำ mechanic ก่อนละกันช่วงแรกๆเนี่ย ไปหัวแพะ กระโดดไม่ขึ้น โอ้มาแล้วมาแล้ว แล้วก็กะจังหวะดีๆมันจะเอาหัวลงมาอย่างนี้ ชึบ รำคาญลูกเหมือนกันนะคือแบบลูกมันแบบ โอ้ว้าวว้าวว้าว มาแล้วลูกมาติดๆแล้ว นี้ ระวังลูกบอล ลูกบอลมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้ ก็ต้องหลบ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  หลบดีๆ เอ๊ะอะไรอ่ะ อ้าว ถอดกระดูกถอดร่างกาย ยังไงต้องลงไปข้างล่างนี้เหรอ เจอร่างจริง ใช่ไหมโอ้โห ตัวอย่างใหญ่ แล้วนี่ มีขวาน แล้วก็มี เฮ้ยโอเค ตีเข้าไป จากนั้น กลายร่างมาก่อนแล้วกัน ตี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 เข้าไปเป็นอมตะอยู่ เออเออเฮ้อว้าว แล้วเราก็ต้องกะจังหวะเจ้าขวานนี้ดีๆขวานมันจะมาก่อน แล้วก็มันจะมาเร็วโอ้ยโดดเต็มๆอันนี้จะเป็นลูกระเบิดด้วยกันก็ตีเข้าไป เฮ้อ จะกลายเป็นตัวไหน ต่อ โอ้โหเหลือ3อันแล้วเหรอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โหโอ้โห ทีนี้อะตั้งสติดีๆ แล้วก็ต้องกำจัดไอตัวลูกด้านบนก่อน แล้วก็ด้านขวานี้ แล้วก็จากนั้น หลบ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  เฮ้ยจะทำอะไร อ๋อเรียกลูกอีก ลูกมา4ตัว4ตัว ตีไป เหลือสักตัวหนึ่งก็ยังดี ชึบชึบชึบตีไปก่อนตีไปก่อน เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะร้องไห้เหรอ ร้องไห้ โอ้ยากเลยเนี่ย เฮ้ยอ้าวชนะแล้วโอ้ย เฮ้ยกว่าจะชนะ ผ่านสักที ใช้เวลาไปทั้งหมด2นาที33วินาทีด้วยกันนะฮะ ได้เกรด มีเกรด A สักครั้งหนึ่งไหมเอา B บวกสูงสุดแล้ว B บวก มีต่อไหม ดูเหมือน พี่ชายทั้งสองคนพี่ชายน้องชายทั้งสองคนเนี่ยได้ทำการกำจัดเจ้าปีศาจเรียบร้อยแล้วก็เจ้าปีศาจเนี่ยก็ยอมแพ้ พวกเราเนี่ยยอมรับในความพ่ายแพ้ของนายนะเจ้าปีศาจ Cuphead ได้หัวเราะแต่พวกเรายังไม่จบเรื่องหรอกนะ และด้วยสิ่งนี้นั่นเอง Cuphead กับ มักแมนเนี่ยได้ทำลายสัญญาวิญญาณทั้งหมดแล้วก็ปลดปล่อยผู้คนเกาะอิงเวลจาก พันธสัญญานิรันดร์ของเจ้าปีศาจนั่นเองคือเหมือนกับปลดพันธสัญญาการเป็นทาส แบบนิรันดร์ของปีศาจประมาณนี้คือเป็นทาสชั่วชีวิตแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ฉัน รอไม่ไหวแล้วที่จะต้องบอกทุกคน Cuphead ได้บอกแล้วก็ ผู้ชาย เด็กผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยก็ตรงไปที่บ้านด้วยความรวดเร็วมายังมีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องบอกนะมักแมนก็พยายามดีใจแล้วก็พยายามวิ่งอย่างเต็มที่นั่นเอง และเมื่อพวกเขามาถึงบ้านเนี่ย น้องชายพี่ชายทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รวบรวมทุกคนมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกนายน่ะ หลุดพ้นจากการเป็นหนี้ของเจ้าปีศาจแล้ว Cuphead ได้ประกาศและ ตอนนี้พวกเราเองก็จะต้องไม่เราจะไม่ได้แบบทนทุกข์อีกต่อไปมักแมนก็ได้กล่าวอีกรอบหนึ่ง ดูเหมือนว่าคุณปู่ Kettle เองเนี่ยก็ รู้สึก ภูมิใจในเกียรติที่น้องที่เรียกว่าลูกๆ2คนน่ะช่วยเหลือแล้วก็ได้ช่วยเหลือทุกคนเนี่ยให้หลุดพ้นจาก เขาเรียกนะหลุดพ้นจากเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วก็พันธสัญญาของปีศาจด้วยกันมาพวกเรามาเฉลิมฉลองให้กับ Cuphead แล้วก็ Mugman กันเถอะ Hooray Hooray และดูเหมือนว่าการเฉลิมฉลองเนี้ยจะเกิดขึ้นทั้งวันแล้วพี่น้องทั้งสองคนเนี่ยก็สัญญาว่าจะไม่เดินทางหรือเดินทางไปสร้างปัญหาที่ไหนอีกพวกเขาจะไม่ทำจนถึงเวลานั้นแน่นอนแต่มันก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่รออยู่ เรื่องราวก็จบลงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปิดการเล่นเกมอย่างสมบูรณ์ของเกม Cuphead นั่นเอง ก็ จะเห็นได้เลยว่า เกมเนี้ย พื้นฐานเลยที่เขาสอนก็คือว่า ปีศาจคือสิ่งที่ ใช้มาเหมือนขอใช้คำว่าทดสอบจิตใจมนุษย์ดีกว่าว่าถ้าสมมติทดสอบว่าโอเคความโลภของมนุษย์ ว่าโอถ้าเกิดเราให้เขาเล่นพนันไป ถ้าเขาได้เงินเยอะเขาก็จะยิ่งอยากเล่นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอติดกับดักปุ๊บ เมื่อเราสูญเสียทุกอย่างปุ๊บอะมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ย เราไม่เหลือเงินแถมยังมีหนี้ที่ต้องจ่ายให้กับการพนันอีกมันก็เลยเป็นการสร้างพันธสัญญาว่าคุณจะต้อง ชดใช้หนี้นี้ไปตลอดซึ่งมันทำให้คุณทนทุกข์ทรมานถือว่ามันเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งในการที่ว่า ปีศาจจะทดสอบจิตใจมนุษย์ของเราว่าเฮ้ยเราสามารถควบคุมตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของปีศาจแต่แน่นอนว่าสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าคือจิตใจนั่นเองคือถ้าเรา ไม่สามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้ควบคุมความคิดแล้วก็วิเคราะห์ได้เราสามารถเดินหลงทางได้อย่างที่สองคนเนี้ยเดินหลงทางเพราะว่า Cuphead อะคืออยากรวยไงพอความอยากรวยปุ๊บเงินมันก็บังตามันก็เลยทำให้ เขาต้องพนันแล้วก็เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาซึ่งเชื่อว่าตัวละครอื่นที่เราไปเก็บสัญญามาเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับถึงได้บอกว่า เรื่องการพนันมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ ไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลยในระยะยาวเพราะฉะนั้นน่ะถ้า อยากจะมีเงิน แน่นอนว่า พื้นฐานเลยคือคุณต้องทำงานที่สุจริต2ตอนเนี้ยมันมีวิธีการออมที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าการหาเงิน ให้ยั่งยืนน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าอันเนี้ยคือเรื่องที่สำคัญมากที่จะบอกแล้วก็เรื่องที่2คือจิตใจความคิดการคิดวิเคราะห์ว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดี อย่าหลงกลง่ายคิดก่อนที่จะหลงกลนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็เกม Cuphead มาตลอดนะครับถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับเดี๋ยวเกมหน้าที่จะเล่นเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปได้เลยนะครับ